รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดบางชันหรือเรียกว่า
วัดราชศรัทธาธรรมนะครับข้ามากะพระทีวีนะครับในช่วงของข้ามากะพระวันนี้เราพามาชมวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งอยู่ริมคลองนะครับวัดบางชัน
ศรัทธาธรรมนะครับ ครับ
ก่อตั้งวัดตั้งแต่ปี 2435 และก็ได้รับ
ครับ
ให้เป็นวัด พัฒนาตัวอย่างดีเด่นเมื่อปี 2516 ครับ มีแล้วในภายในวัดเนี่ย มีวิหารมีพระอุโบสถ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างสวยๆงามๆเยอะแยะเลยรวมทั้งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายจนถึง รัตนโกสินทร์ตอนต้นครับกว่า 30 องค์เลยครับ
พูดแบบนี้แล้วอยากจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมกันเลยดีกว่านะ
ครับ ใช่แล้วมีพระปรางอุ้มบาทครับเรียกว่าชื่อว่าหลวงพ่อพุทธ สุริโยไทยสุริโยไทยถูกแล้ว
สุริโยไทยนะครับผม
ใช่ครับ เป็นปางอุ้มบาทครับเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ
หรือเต็มๆว่าพระปางอุ้มบาทสุริโยไทย
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราทั้งสองคนพาท่านผู้ชม
ไปชม
ไปชมกันที่เราเกิดมาเลยดีกว่าครับ
ครับ
ตามเลยครับ
Arahant Samyak Sambuddhaya Namo Sarvaya Tathagate Arahant Samyak Sambuddhebhyo Namo Arya Avalokiteshvaraya Bodhisattvaya Mahasattvaya Mahakarunikaya Tadya Dham Dara Dara Dire Dire Duru Duru Itte Wo De Zale Zale.
และเราก็พาท่านผู้ชมนะครับมาที่วัดอันสวยงาม
อีกวัดหนึ่ง
อีกหนึ่งวัดหนึ่งในถือว่าอยู่ในตัวเมืองเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับแต่บรรยากาศเหมือนต่างจังหวัดเลย
ความสวยงาม เหมือนต่างจังหวัดเลยนะฮะ
สงบเงียบเพราะว่าเข้ามาในซอยพระยาสุเรน 1ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เข้ามาประมาณสัก300เมตรนะฮะข้ามสะพานข้ามคลองเล็กๆมา
ครับ
ก็จะพบกับวัดที่สวยงามวัดนี้ครับ
โอ้ทุกอย่างนี้ต้องบอกว่า คุ้มอ่ะคือใครจะไป
ครับ
ไหว้พระที่วัดอื่นเช่น
ครับ
หลวงพ่อทวดวัดช้างให้
มีหมดเลย
มีหมดอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปปั้น
รวม แต่
ตัวแทนนะเขาเรียกเลย
ครับเป็นพระปฏิมากร
พิธีกรนะครับ
รูปเสมอเหมือนนะครับ
เสมอเหมือนนะมีทั้งไอ้ไข่ที่คนนี้นิยมชมชอบ
แบบนั้น ก็มี
มีเยอะแยะมากมาย
ครับมีครุฑมีอะไรต่างๆที่ใคร นิยมชมชอบที่จะบูชาสักการะ
ครับ
นะครับก็มีให้หมดเลยแล้วก็อย่างที่เรียนว่ามีพระพุทธรูปนะครับที่เรานำชมพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับก็สวยงามทีเดียวเข้มขลัง
ฮะ ครับ ใคร อยากจะทำบุญต่างๆแล้วก็จะมีอะไร มีวันเดือนปีเกิดของตัวเองด้วย
ใช่ครับประจำป
อะไร
ี
ครับ
ประจำวันเกิดอะไรต่างๆใครที่
ครับ
ชอบทำบุญแล้วก็ให้อาหารปลานะครับนี่ด้วยนะครับก็เรียกว่าในวัดนี่มี
มีบ่อน้ำด้วยนะครับ ครบทุกวงจร
ครบ ใช่ครับ
ถวายสังฆทานก็จะมีพระ
ก็ใช่ครับจะมีพระท่านคอยโปรดอยู่
คอยรอรับ ครับผมยังไงก็ฝากนะครับท่านผู้ชมครับที่ใครอยากอยู่ในละแวกนี้ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัด
นะฮะ ครับ ใช่ครับ
ท่านสามารถทำบุญได้
ครับ
นับถือ พระองค์ไหนหรือนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะครับมาสักการะที่นี่ได้เลย
ใช่ครับมีให้ได้สักการะครบเลยครับแล้วก็ความสงบร่มรื่นร่มเย็นของวัดนี้ผมเองเข้ามายังชอบนะครับก็
เนอะ ครับ
เชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนที่หรือท่านที่สนใจนะครับในเรื่องของชอบทำบุญชอบไหว้พระสักการะก็มาได้ครับวัดบางชันครับหรือวัดราชศรัทธาธรรม
ครับ
นะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนนะครับรายการข้าวมาพระนะครับก็
ก็ ครับ
เทปนี้ถือว่าได้ ครบรสชาติทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพาชิมนะครับ
ครับ
แล้วก็พาชิมทั้ง ก๋วยเตี๋ยวทั้งขนมแล้วก็มาสุดท้ายได้มากราบสักการะนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมวัดราชสัทธาธรรมด้วยหรือว่าวัดบางชัน
ครับ
นะครับ
ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์
กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามพวกเรานะครับว่าข้ามากะพระในครั้งต่อไปจะพาทุกท่านไปไหนครับ
นะครับ หลากหลายนะครับทุกอย่างครับอยู่ที่ในรายการเราไม่ว่าจะเป็นการพาไปเที่ยวชิมไปชมบุคคลสำคัญ
ครับ ครับ
ไปชมกีฬาต่างๆ
ใช่ครับ
รายการเหล่านี้ครบวงจรครบทุกอย่าง
ครับถือว่าเป็นข้ามากะพระวาไรตี้ครับไม่ได้มีแค่วัดไม่ได้มีแค่พระมีทุกๆอย่างที่ทำให้ทุกท่านนั้น
ครับ
ชมแล้วมีความสุข
ครับผม
นะครับ
วันนี้เราสองคนครับ
ลา
สอนรำ
บุญมีประกิจ
หมูเย็นยงธรรมยูน
ครับลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ลาท่านผู้ชม เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Samyak Sambuddhebhyo Namo Arya Avalokiteshvaraya Bodhisattvaya Mahasattvaya Mahakarunikaya Tadya Dham Dara Dara Dire.